วันนี้จะอ่านทางเจ็ดสาย ซึ่งเป็นผลงานของพระธรรมธีรราชมหามุนีโชยุดก ญาณสิทธิ จะอ่านตามลำดับดังนี้ คำว่าทาง แปลว่าทำให้เตียน ทำให้สะอาด ถ้าเป็นชื่อของธรรมะ แปลว่าธรรมะ เป็นเครื่องดำเนินไปสู่พระนิพพาน ธรรมะอันบุคคลผู้ต้องการพระนิพพานพึงแสวงหา และแปลว่า ธรรมะที่ฆ่ากิเลสไปก็ได้ ทางนั้นจำแนกออกเป็นสองคือ ปกติมัคโคหนึ่ง ปฏิปทามัคโคหนึ่ง หนึ่งจุด ปกติมัคโค ทางปกติ ได้แก่ทางบก ทางน้ำ ทางอากาศเป็นต้น สำหรับคนและสัตว์เดิน สองจุด ปฏิปทามัคโค ทางปฏิบัติได้แก่บาปบุญที่คนทำ สำหรับกายวาจาใจเดิน ทางปฏิบัตินั้นจำแนกเป็นเจ็ดสายคือ หนึ่ง ทางไปนรกได้แก่โทสะ สอง ทางไปเปรตและอสุรกายได้แก่โลภะ สาม ทางไป ดิรัจฉานได้แก่โมหะ สี่ ทางไปมนุษย์ได้แก่ศีลห้าและกุศลกรรมบถสิบ ห้า ทางไปสวรรค์ได้แก่มหากุศลแปด หก ทางไปพรหมโลกได้แก่สมถกรรมฐาน เจ็ด ทางไปนิพพานได้แก่วิปัสสนากรรมฐาน อธิบาย ทางสายที่หนึ่ง นรกแปลว่าประเทศที่ ปราศจากความสุขมีแต่ความทุกข์ มีอยู่ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ขุม ขุมใหญ่มีเก้าขุมนับตั้งแต่สัญชีวนรก กาลสุตตนรกเป็นต้น ไปจนถึง พรหมเอ่อโลกันตะนรก ถัด นรกใหญ่แต่ละขุมออกไป ในทิศทั้งสี่ แต่ละทิศมีอุ สุทธนรก ทิศละสี่ขุม รวมเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดขุม ถัดอุสุทธนรกออกไปอีกมี ยมะ โล กิยะนรกอยู่ทิศละสิบขุมรวมเป็นสามร้อยยี่สิบขุม ส่วนขุมที่ลึกที่สุดได้แก่โลกันตนรก อยู่ที่สุดโลก รวมทั้งสิ้นเป็นสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดขุม เรียงรายกันอยู่ใต้พื้นแผ่นดินซึ่งหนาได้ สองแสนสี่หมื่นโยชน์ เหตุที่นำไปตกนรกโดยส่วนมากได้แก่โทสะดังมีหลักฐานรับรอง ไว้ว่าโทเสนะหิจันทชาติตายะ โทสะสติสั่งนิละยังอุปัชชันติ ขอรับรองว่าเป็นจริงอย่างนั้นเพราะโทสะเป็นเหตุ สัตว์ทั้งหลายจึงไปตกนรกซึ่งมีลักษณะเช่นเดียวกันกับโทสะ เพราะโทสะมีชาติ หยาบคาย ผู้พิสูจน์นรก สวรรค์ได้ ผู้ที่จะพิสูจน์นรกสวรรค์ได้นั้นต้องมีเครื่องมือคือปัญญา ปัญญานั้นมีอยู่สามประการคือสุตตมยปัญญาหนึ่งจินตามยปัญญาหนึ่งภาวนามยปัญญาหนึ่ง หนึ่งสุตตมยปัญญาปัญญาเกิดจากการฟังการศึกษาเล่าเรียนการท่องจำการอ่านตำรับตำรา โดยโดยทั่วทั่วไปปัญญาชั้นนี้พิสูจน์นรกสวรรค์ไม่ได้ สองจินตามยปัญญาปัญญาเกิดจากการคิดเช่น คิดทำรถยนต์รถไฟเครื่องบิน อาวุธยุทธภัณฑ์อพอลโลจรวดเป็นต้นปัญญาขั้นนี้ก็พิสูจน์นรกสวรรค์ไม่ได้ ปัญญาสองขั้นนี้เป็นปัญญาหากินข้าวหาเงินหาทอง หาข้าวหาของมาเพื่อมาบำบัดทุกข์บำรุงสุขของ ตัวครอบครัวประเทศชาติเป็นเหมือนดาบสองคม ถ้าใช้ถูกก็เป็นคุณถ้าใช้ผิดก็ให้โทษมากเช่นระเบิดปรมาณูเพียงลูกเดียวสามารถ ทำให้คนตายเป็นจำนวน หกถึงเจ็ด หมื่นเรียกว่ามีคุณอนันต์มีโทษมหันต์ สามภาวนามยปัญญาปัญญาเกิดจากการเจริญวิปัสสนากรรมฐานมีอยู่สิบหกขั้นขั้นที่สิบสี่คือมรรคญาณต้องปฏิบัติถึงขั้นนี้จึงจะสามารถพิสูจน์นรกสวรรค์ได้ เพราะกิเลสคือตัวมิจฉาทิฏฐิสี่ตัวซึ่งเรียกว่า ทิฏฐิคตะสัมปยุตตจิต สี่หากขาดไปไม่มีวันจะกลับ ฟื้นคืนมาได้อีก คือเป็นสมุจเฉทประหารละได้โดยเด็ดขาดกับวิจิกิจฉา ตัวที่พาให้สงสัยลังเลใจว่านรกมีจริงไหม สวรรค์มีจริงไหมก็ได้ขาดไปพร้อมกัน เมื่อกิเลสทั้งสี่ตัวนี้ขาดไปจากขันธสันดานแล้ว จึงจะพิสูจน์ได้และ จึงจะหายสงสัยดังมีหลักฐาน ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้าหน้าที่ยี่สิบเอ็ด พระพุทธองค์ได้ทรงตั้งปัญหาถามเองและตอบเองว่า โกอิมังปะ ทะวิงวิเจสติ ยามะโลกันจะอิมังสะเทวกังดังนี้เป็นต้น ใจความว่าใครจะพิสูจน์แผ่นดินคืออัตภาพนี้ได้ ใครจะพิสูจน์ยมโลกคืออบายภูมิทั้งสี่ได้และใครจะพิสูจน์มนุษย์โลกนี้พร้อมทั้งเทวโลกได้ดังนี้ พระพุทธองค์ ได้ทรงตอบเองว่า เสโขปัทวิงวิเจสติยมะโลกันจะอิมังสเทวกังดังนี้เป็นต้น ความว่าพระเสขบุคคลเจ็ดจำพวกนับตั้งแต่พระอริยบุคคลผู้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติมรรคเป็นต้นไปจึงจะพิสูจน์อบายภูมิสี่มีนรกเป็นต้นได้ ดังนี้ อพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พุทธาธิบายได้แก้ไว้ว่า โสตาปัตติมัคคัตถังอาถิงกัตวายาวะอรหัตตมัค คัตถา สัตตวิโทเสโคเสโข พระเสขบุคคลเจ็ดจพวกนับตั้งแต่พระอริยบุคคลผู้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติมรรคเป็นต้นไปจนกระทั่งถึง พระอริยบุคคลผู้ตั้งอยู่ในอรหัตมรรคเป็นที่สุดจึงจะสามารถพิสูจน์อบายภูมิมนุษยภูมิและเทวภูมิได้ คำว่าโสดาปัตติมรรคก็ได้แก่มรรคญาณคือญาณที่สิบสี่นั่นเอง เมื่อนักปฏิบัติธรรมได้เจริญวิปัสสนากรรมฐานผ่านญาณที่หนึ่งมาโดยลำดับ โดยลำดับ จนกระทั่งถึงญาณที่สิบสี่นี้จึงจะ มีความสามารถคือมีปัญญาพิสูจน์นรกสวรรค์มรรคผลนิพพานได้ โดยจะไม่มีความสงสัยเลยแม้แต่น้อย จบ ทาง เจ็ดสายตอนที่หนึ่ง